บทแผ่เมตตาเปิดทางบุญ บทแผ่เมตตาเปิดทางบุญบทนี้ ท่านให้สวดภาวนาแผ่เมตตาแก่บิดามารดาเทวดาอารักษ์เจ้ากรรมนายเวรหรือสิ่งที่ทำให้เราพ้นทุกข์ ตั้งนะโมสามจบแล้วภาวนาพระคาถาว่า พุทธังอโหสิธัมมังอโหสิ สังฆังอโหสิ กรรมใดๆขอให้ยุติด้วยพระสัมมาสัมพุทโธ พุทธังอนัตตังธัมมังจักกวาลัง สังฆังนิพพานังนะปัจจโยโหตุพรหมโลกเทวโลกมนุษย์โลกนรกโลก มารโลกทุกรูปทุกนามขอให้ทุกรูปทุกนามจงอย่าได้อาฆาตพยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยขอให้ทุกรูปทุกนามจงมีแต่ความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยวิบัติทั้งหลายทั้งปวงทั้งสิ้นเทอญ อิทังเมมาตาปิตุนังโหตุสุขิตาโหตุมาตาปิตโลขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้าขอให้บิดามารดาของข้าพเจ้าจงมีความสุขอิทังเมยาตินังโหตุสุขิตาโหตุยาตโยขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมคุลุปัชฌายาจาริยานังโหตุสุขิตาโหตุคุลุปัชฌายาจริยาขอให้ส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้าขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังสัพพเทวตานังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเทวาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวงขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังพระเปตานังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเปตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขอิทังสัพพเวรีนังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเวรีขอให้ส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพะสัตตานังโหตุ สุขิตาโหตุสัพเพสัตตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขกันทั่วหน้าเทอญ